ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทางคุงพร้อมแล้วไปชมกันเลย สวัสดีครับอยู่กับผมดังคุงนะครับหรือกุยส้มนะครับวันนี้เราเล่นเกม ROV นะครับวันนี้เราจะมาแลกกิจกรรมที่ทำให้เราเกลือมากที่สุดในโลกนะครับก็คือเอา skin limited มาแลก skin ultimate นั่นเองนะครับผม <laughs> ที่ผมแลกเพราะว่าผมเบื่อ skin เก่าแล้วโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มแลกกันเลยโอ้โห นี่เราต้องแลกด้วยคาเฟนี่แฮกสเปเยอร์กับ Cherry Blossom นะครับเราจะได้ ultimate มา เฮ้ย จะกดดีไหมอะดูดิของมีครบแล้วไม่นะไม่กูกดแล้ว ไม่เรียบร้อย skin Valor Pass Hack Sprayer กูไปแล้วไม่ skin คาเฟ่นี่สีม่วงกูไปแล้ว โอเคครับเรียบร้อยตอนนี้เราก็ได้ Cherry Blossom มาแล้ว ได้ skin อนิเมะญี่ปุ่นมาแทน คาเฟนี่แฮกตัวเก่านะฮะโอ้โหตัวเก่าเราหายไปด้วยนะไม่ใช่ว่าได้ตัวใหม่อย่างเดียวนะเดี๋ยวเราขอ refresh ดูก่อนเผื่อจะมีอะไรดีๆนะฮะ เดี๋ยวได้ขอดูข้างนอกก่อน โอ้โหครั้งแรก เศร้าอ๋อนี่ไงมาแล้ว กดรับเลยโอ้โห แค่นี้ก็อลังการแล้ว โอ้โหสุดยอดครับเปิดได้ดีมาก มีพื้นหลังด้วย สุดยอด มีน้องซาลาเปาด้วย ได้กรอบโปรไฟล์ด้วยนะฮะแล้วก็ได้ skin มาถาวรสุดยอด คูปองเหลืออีก104คูปองเดี๋ยวเราไปเปิดเพิ่มดีกว่า เอาให้หมดเอาให้หมด ไปดูพาร์ทเก็บของแป๊บ โอเคครับ เดี๋ยวขอนี้ก่อน จะเปลี่ยนโปรไฟล์ได้ต้องไปโหลดทรัพยากรก่อนครับนี่ไงมายังอ๋อยังไม่มาเดี๋ยวนะ นี่ไงเหี้ยไปแล้วไปแล้ว skin เก่ากูไปแล้ว ไม่เห็นเป็นครั้งสุดท้ายโอเคจ้างมัน นี่ skin ใหม่เราเป็นไงครับโอ้โหเฟี้ยวฟ้าวโอ้โห ถ้าเปิดคนละเรื่องเลย แต่อันนู้นแรเพราะว่ามันไม่มีขายแล้วไงมันมีแค่ Valor Pass อันนั้นอันเดียวแต่อันนี้มันยังมีขายอยู่ไง 1,200 บาท แต่เราซื้อมาในราคาแค่150เองถูกจัดโอเคครับสวมเลย นี่ตอนนี้มันก็มาอยู่หน้านี้แล้วเห็นไหมโอเคครับ สุดยอด โอ้โหดูยังไงนี่ก็สวยกว่าแต่ก็นะมันก็ ไม่แรงเท่าอันนู้นนะเพราะอันนู้นมันไม่มีซื้อไม่มีขายแล้ว ไม่เป็นไรเราเล่นอันนั้นจนเบื่อแล้วนะฮะถือว่าเปลี่ยนอะไรใหม่ๆนะครับ เล่นเบื่อแล้วเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวอีก104คูปองโอเค อันนี้มันก็ไม่น่าซื้อว่ะมีแต่ของเกลือๆเดี๋ยวเราหาของที่แบบดูคุ้มๆหน่อย เนี่ยฮายาเตะเนี่ยอยากได้ถ้าเกิดได้แจ็คพอตมานี่คุ้มเลยนะเนี่ยได้หลาย skin เลย ผมยังขาดอีก3 skin นะเหลืออะไรวะเนี่ย skin Valor Pass skin สีม่วงๆเนี่ย Valor Pass ทั้งคู่เลยแล้วก็ Valor Pass อันแรกอีก Valor Pass ล้วนๆเลย ได้ปะเฮียได้เพชรไอสัตว์เกลือ เกลือ เกลือมากจะบอกให้ ขอให้หมดเลยแล้วกันเอาวะ เกลือปะ เท่าไหร่อ่ะ เท่านี้เหรอ90 คูปอง โอ้โห เห็นเกลือแล้วไม่ค่อยอยากได้แล้วเลยเว้ย แต่โอกาสแจ็คพอตมัน 2% เลยนะ 2.41% เลยนะเว้ย เชยเก็บไว้ก่อนดีไหม เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเค เดี๋ยวขอลองมาดูนี่อีกทีหนึ่ง เฮ้ย ผมกด refresh แล้วมันมีเทลแอนนาให้ขึ้น อุ้ย คุ้ม เนี่ย heroic เอ้ย ไม่ใช่ limited เหรอ โอ้โห limited แลก legend ในราคาแค่เท่าไหร่เอง 45 คูปองเอง ยังถูก แล้วก็เพิ่มอันนี้อีก16 คูปองเหรอ เพิ่มลูกแก้ว เอ้ย เอาดิ เอาดิ เนี่ยคุ้ม เนี่ย โอ้โห แต่ limited เราก็เสียอีกแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไร limited มันไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ อันนี้มันมี effect skill เย็ดเด็กไปแล้ว โอ้ ได้แล้ว skin limited กูก็หายไปแล้วอีกแล้ว โอ้ สุดยอดไปเลย เนี่ยขอ refresh ดูอีกทีถึง โอ้ มีคิกซี่ แต่ไม่เอา คิกซี่ผมว่า skin ไออันนั้นอะสวยสุดละ skin ใหม่ก็สวยนะ แต่แบบไม่เอาอะ skin เก่าดีกว่า อะไรวะเนี่ยด้วงก็ไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ไออันนี้ก็ไม่คารีไม่เล่น เอมิลี่ก็ไม่เล่นเท่าไหร่ลิเลน่าก็ไม่เล่นเท่าไหร่ โอเค น่าจะหมดแล้วล่ะ อันที่น่าสนใจสุดคือน่าจะเป็นคิกซี่นะ แต่ก็ไม่เอาอะชอบมันเก่ามากกว่านะฮะ ขอ refresh ดูอีกรอบหนึ่ง อุ้ยเจออะไรด้วย อุ้ยอะไรวะเนี่ยโอเมนเหรอ โอเมน heroic ไม่คุ้มว่ะ อลิเตอร์ก็ไม่ชอบ แพนด้าก็เฉยๆ สกัดไม่ชอบ อุ้ยเทวนาถอีกแล้ว อุ้ยเทวนาถอะไรวะเนี่ย โห ได้ skin ultimate อีกแล้วเหรอ คุ้มนะ แต่แพงไปหน่อยวะ เฮีย ซื้อสดดีกว่า แค่เท่าไหร่เอง นิดเดียวเองตอนซื้อรอบแรกอะ อันนี้คืออะไร39โอ้อยากได้ลิงอะแต่มึงคงไม่ได้รอบแรกแน่ๆ น่าจะได้รอบสุดท้าย <laughs> มึงไม่ได้เปิดรอบแรกแล้วได้ลิงหรอก น่าจะรอบหลังๆเลยแหละ แล้วราคาก็จะดีดขึ้นไปเรื่อยๆ เล่นยังไงก็ไม่คุ้มนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกล่องของขวัญกันดีกว่า นี่แลกมาแล้ว เทเวนัสคิวปิดเมสเซนเจอร์ โอ้โห ฟุ้งฟิงเลย โอ้โห ฟุ้งฟิงมากครับ มีเอฟเฟกต์ skill ด้วย สุดยอด สุดเจ๋ง โอเคครับ เข้ามายัง เข้ามาหน้าโปรไฟล์แล้วยัง น่าจะเข้ามาแล้วล่ะ โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปซื้อฮายาเตะกันดีกว่า เงินเหลือ30 บาท 30 คูปองนะฮะ เอาไป refresh อีกก็เปลืองตังค์แล้ว เดี๋ยวเอาไปเปิดฮายาเตะดีกว่า เผื่อจะมีดวงได้แจ็คพอต หรือได้ skin ธรรมดาสักอันหนึ่งก็ยังดีวะ ขออย่างเดียวอย่าได้อันเดิมไอ้สัสอย่าได้อันเดิม อย่าได้เพชร ไม่อยากได้เพชร เพชรกูเยอะแล้ว โอเคครับ 3 กล่อง 3 2 1 เปิด ไอ้เฮียเกลือ เกลือ เพชรแดงล้วนๆเลยสัส กูไม่เล่นแล้ว โอเคครับ พอจบเพียงเท่านี้นะครับ คูปองกูเหลือ3คูปองแล้ว ไม่คิดจะทำอะไรแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายสำหรับนี้ขอบคุณครับ หลังจากที่ได้ยินกดไลค์แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายและลืมแชร์ให้เพื่อนรับชมด้วยล่ะ